สวัสดีค่ะ ชื่อพี่เกดนะคะ อยู่ที่ร้าน Kenora Park n Play นะคะ พี่ก็อยู่ที่นี่เกือบทุกวัน ถ้าเกิดใครแวะมาแถวนี้ก็มาได้นะคะ ร้านเราจะตั้งอยู่ที่ติวานนท์ซอย 46 นะคะ เข้ามาในซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายแยก 46 แยก 1 นะคะ
คาเฟ่สวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่มีจุดเด่นอะไรบ้างไหมคะที่ทำให้ลูกค้านะคะเข้ามาที่นี่เยอะขนาดเนี้ยค่ะหนูเห็นวันนี้คนเยอะมากเลย
ก็ต้องบอกว่าจุดเด่นจุดดึงดูดของร้านเราก็น่าจะเป็นเรื่องของสวนนะคะแล้วก็สนามเด็กเล่นที่มีเนื้อที่นะคะในส่วนของตัวอาคารเราก็จะเป็นอาคารทรง A-frame นะคะที่จะทำให้รู้สึกว่าเวลาที่ใครเข้ามาแล้วอะก็จะรู้สึกผ่อนคลายเหมือนได้มาพักผ่อนนะคะจริงๆแล้วว่านอกจากเรื่องของสถานที่แล้วอะ
ค่ะ
เรามีอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ขนม
อืม
ที่มีหลายๆตัวมากๆที่เป็น signature ของเราค่ะ
จริงๆหนูก็ได้ลองชิมแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้ก็แวะมาครั้งแรกเหมือนกันร้านสวยมากแล้วก็เมนูแต่ละเมนูน่ากินมากๆเลยค่ะแล้วอยากให้พี่เกดอะค่ะแนะนำเมนู
โอ้ โอเคขอบคุณค่ะ
signature ของทางร้านหน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างอะค่ะ
ค่ะต้องเริ่มต้นที่ตัวเครื่องดื่มนะคะจริงๆคอนเซปต์คือพี่เกดอะมีลูก3คนชื่อชีต้าเท็ดดี้แบรี่
อืม
ก็เลยเอาชื่อของน้องอะค่ะมาทำเป็นตัวเมนูซึ่งตัวแรกชาตี้ชีต้านะคะเป็นชาไทยที่เรียกว่าเราค้นสูตรทำคิดสูตรเอง
อืม อ๋อ
ตัวที่2 Freshie Teddy ตัวเนี้ยก็คือจะให้ความสดชื่นเหมือนบุคลิกกับน้องที่น้องเท็ดดี้อะค่ะเขาจะเป็นคนที่แบบ
อ๋อค่ะ
friendly แล้วก็สดใส
น่ารัก
ตัวสุดท้ายก็คือ Milky Berry นะคะ Milky Berry เนี่ยคือน้อง Berry เขาจะมีความเป็นเด็กก็จะให้เมนูเป็นเมนูนมน่ารักน่ารักค่ะ
ค่ะ
ประมาณ
ดีมากเลยค่ะเมนูแต่ละเมนูของทางร้านนี่น่ากินทั้งนั้นเลยเท่าที่หนูดูเมนูมา
ค่ะ
พี่เกดคิดว่าการทำโลโก้หรือว่าการทำ packaging อะค่ะ
ค่ะ
มีส่วนสำคัญตรงไหนไหมคะกับการที่เราเอามาโปรโมทร้านนะคะ
พี่คิดว่ามันสำคัญนะคะ มันเป็นการบอกตัวตนของเราว่า มองแค่แวบแรกอะแล้วก็จะรู้เลยว่านี่คือเคโนราฉะนั้นเราจะต้องดึงจุดเด่นของร้านเราใส่ไปที่โลโก้
อืม
ทีนี้จากรูปโลโก้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นสามเหลี่ยมนะคะ มีต้นสน แล้วก็ตัวอาคารเอ่ยอะไรเอ่ยก็คิดว่าจากโลโก้เนี่ยทุกคนจะจำได้ถึงแม้จะมองไม่เห็นชื่อนะ อันนี้ก็เลยมองว่าสำคัญมากค่ะ
อืมก็คือตอนนี้ก็คือเห็นแค่ตัวอาคารก็รู้เลยว่าเป็น Kenora ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สวยมากๆนะคะสำหรับโลโก้ของ Kenora นะคะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่เกดมากๆนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ที่ให้เราได้มาสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคุณมากเลยค่ะ